เปิดวาร์ปก้องวิทยาพระเอกคนล่าสุดของริชชี่ อรเณศหล่อออร่าพุ่ง เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆรอคอยกันมานานสำหรับเสน่หาสารี ซึ่งนอกจากตัวละครนั้นของเรื่องเป็นใบเฟิร์นพิมชนกและชอนจินดาโชติจะน่าติดตามแล้วคู่รองอย่างริชชี่ อรเณศและก้องวิทยา ก็รับบทเป็นเจ้าชายชยทัศน์ด้วยความหล่อออร่าพุ่งทำให้บรรดาแฟนละครจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับก้องเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 31 เกิดวันที่ 6 พฤศจิกายน 2540 เริ่มเข้าวงการจากงานถ่ายแบบ แคสโฆษณา เล่น MV ถ้ายังจำกันได้ MV ปลาใส่หน้าของเอ๊ะจิรากร จนมีโอกาสได้ออดิชั่นเข้ามาเป็นนักแสดงในช่องวัน 31 งานอดิเรกเขาชอบร้อง cover เล่นเพลงกีตาร์ แล้วก็ชอบการถ่ายรูปแบบสุดๆ